สวัสดีครับทุกคน นนกุลพร้อมสร้างครอบครัวกับแอฟฝันอยากมีลูก
Only thing I can see is my own
หลังจากนางเอกสาว แอฟ ทักษอร เปิดใจถึงการมีลูกคนที่สองไปแล้ว ล่าสุดในงานคมชัดลึกอวอร์ด นนกุล ชานนท์ก็ได้เปิดใจอัปเดตถึงเรื่องในอนาคตให้ฟังว่า เรื่องมีลูกคนที่สอง อย่างที่พี่แอฟพูดเลยครับเป็นในเชิงถามมาต่อไป อย่างที่ผมเคยพูดไป การสร้างครอบครัวของผม คือการมีลูกเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้ว ถือว่าเป็นคำตอบที่ทำผมรู้สึกว่าไปในทางเดียวกันครับ ที่แฟนๆคาดหวัง เรื่องข่าวดีเร็วๆนี้ ผมก็หวังว่าเร็วๆนี้เหมือนกัน เพราะผมเองก็อยากขยับสถานะเหมือนกัน ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีเรื่องของการสร้างครอบครัว อย่างที่บอกไปเลยครับ ว่าถ้าอยากมีครอบครัว เราก็อยากจะมีลูกด้วย ในความฝันของผม เรื่องสถานะตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ แต่เราก็สนิทใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องของมุมมองมากกว่าว่า เรื่องบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดเรื่องนี้ผ่านเมื่อไหร่ จะขยับสถานะแน่นอนครับ ตัวผมไม่มีเงินล้นฟ้า ส่วนตัวคิดว่าผมอยู่ในฐานะที่ไม่ได้ลำบากอะไร ถ้าเกิดอยากจะสร้างครอบครัวก็พร้อมประมาณหนึ่ง อย่างที่บอกว่าวันไหนมีลูกมีครอบครัวมีงานแต่ง เราก็พร้อมจะหยุดงานไปพักหนึ่ง เพื่อที่จะไปโฟกัสเรื่องของครอบครัวให้มันคงที่ไปเลย วันนั้นค่อยกลับมาทำงานใหม่ ถ้าบอกว่าอันไหนไม่พร้อมที่สุดในการสร้างครอบครัวกับพี่เขา คงเป็นเรื่องของบ้านที่คงต้องสร้างแยกออกไป จริงๆแล้วก็มีเงินเก็บประมาณนึงแล้วครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าเราสองคนมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่จะ move on ไปอีก step หนึ่ง เมื่อถึงวันนั้นแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่มันจะเป็นเรื่องระยะเวลาในการสร้างบ้านมากกว่า